เรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมนายณภัทร ชุ่มจิตตรี หรือชื่อคิงก่อนบ่ายครับ ขออนุญาตเรียนผ่านท่านประธานไปถึงสสทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลนะครับ ในช่วงเวลานี้อยากให้ทุกท่านนะครับ มองข้ามเรื่องการเมือง และหันมามองเรื่องปากท้องประชาชน ผมเชื่อว่าท่านสสผู้ทรงเกียรติ ท่านสวผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ ได้รับวัคซีนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ประชาชนยังคงเสียงแตกกันอยู่ว่า วัคซีนตัวไหนดีหรือไม่ดี ขาดความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่จะทำได้ครับ ท่านสสผู้ทรงเกียรติครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลครับ ท่านฉีดมาแล้ว ท่านแสดงมาเถอะครับ ว่าท่านฉีดวัคซีนตัวไหนมา เพื่อให้ประชาชนที่เชียร์ท่านอยู่ได้มีความเชื่อมั่น ว่าจะได้ฉีดตัวเดียวกันกับท่าน ท่านสสผู้ทรงเกียรติครับ ณ เวลานี้เราควรหันหน้าร่วมกัน ให้ประเทศชาติผ่านไปได้ นึกถึงจิตใจพี่น้องประชาชน ว่าอีกนานเท่าไหร่ เขาถึงจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้ วันนี้ท่านอาจจะไม่เดือดร้อน เพราะท่านยังได้รับเงินเดือนอย่างปกติ แต่ท่านรองไม่มีเงินเดือน เหมือนอย่างประชาชนหาเช้ากินค่ำสิครับ ความรู้สึกจะแตกต่างกันครับ อยากให้เราผ่านวิกฤตอันนี้ไปได้ ไม่ว่าด้วยหนทางใดหนทางหนึ่ง เมื่อผ่านวิกฤตไปแล้ว ท่านจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปถกเถียงกันในสภา ก็ให้ไปเป็นไปตามกลไกรัฐสภาครับ ยังมีประชาชนหลากหลายอาชีพที่ถูกมองข้าม และไม่ได้รับการเยียวยาจากภาครัฐ อาทิเช่น อาชีพนักดนตรี ลิเก รำวง ออแกไนเซอร์ อาชีพเหล่านี้และอีกหลากหลายอาชีพ เขาต้องกินต้องใช้เหมือนกันครับ อยากให้ทุกท่านมอง เปิดใจมองว่าเราจะก้าวผ่านปัญหานี้ไปด้วยกัน ลืมความขัดแย้งซะเถอะครับ เราหันกลับมารักกัน แล้วเราจะผ่านมันไปได้ ผิดยอมรับว่าผิด ช้ายอมรับว่าช้า ทำไม่ได้ยอมรับว่าทำไม่ได้ แล้วเปิดใจให้กับคนที่สามารถทำได้ และพร้อมจะช่วยเหลือเรา พร้อมจะนำพาให้ประชาชนทุกคนกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติได้ เรามาทำกันเถอะครับ ด้วยความเคารพ ขอบคุณครับ